ช่วยด้วยน้องหมาน้องแมวโดนยาเบื่อทำอย่างไรดี เราจะรู้ได้ไงนะครับว่าน้องหมาน้องแมวโดนยาเบื่อ ส่วนใหญ่เราจะสามารถสังเกตอาการน้องได้ เช่นมีอาการอาเจียน ท้องเสียไม่รู้ตัว มีการชักเกร็งนะครับ กินน้ำเยอะๆ อยู่กระวนกระวาย อยู่ไม่เป็นที่นะครับ นอกจากนี้ก็ยังจะมีอาการแทรกซ้อนอื่นๆ เช่นอาจจะมีถ่ายเป็นเลือด มีเลือดออกในร่างกายตามทวารต่างๆนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ เบื้องต้นเลยก่อนที่จะไปพบสัตวแพทย์นะครับ เราต้องทำการทำให้น้องสำรอกหรืออาเจียนออกมาก่อน โดยการใช้สารกลุ่มผงฟูหรือว่าเกลือก็ได้นะครับ ผสมกับน้ำหนึ่งลิตร ป้อนให้น้องกิน แต่ต้องระวังไว้นิดนึงครับ สารพิษนั้นจะต้องไม่มีฤทธิ์ในการกัดกร่อน เช่นมีความเป็นกรดเกินไปหรือว่าด่างเกินไปนะครับ ก็จะทำให้น้องเป็นแผลที่ปากหรือช่องหลอดอาหารได้ เมื่อน้องสำรอกออกมา วิธีที่สองคือการลดการดูดซึมของสารพิษนะครับ โดยใช้สารเช่นผงถ่าน activated charcoal หรืออาจจะเป็นถ่านก้อนก็ได้นะครับ บดให้ละเอียดผสมกับน้ำ แล้วก็ป้อนให้น้องทาน อีกอย่างก็คือการลดการดูดซึมโดยใช้ไข่ขาว อย่างน้อยสามฟองผสมกับน้ำหนึ่งลิตรนะครับ แล้วก็ป้อนให้น้องทานเพื่อให้ตัวนี้ไปจับกับสารพิษ ไม่ให้มีการดูดซึมมากเกินไป เท่านี้นะครับ ก็พร้อมที่จะส่งน้องรักษาต่อโดยคุณหมอต่อไปแล้วครับ